เอาละค่ะ เด็กๆ มาถึงส่วนที่ 2 หรือ part 2 ของ Acceptance Sampling ที่จะทบทวนกันต่อนะคะ ภาคนี้อาจารย์ก็จะพูดถึงแผนนะคะเชิงเดี่ยวนะคะ โดยเป็นข้อมูลแบบ attribute หรือเป็นข้อมูลเชิงนับ นะคะ ข้อมูลแบบนับ ทีนี้เล่าถึงประวัติของความเป็นมาของตัวแผนสุ่มตัวอย่างนิดนึงว่ามันเกิดขึ้นในสมัยของช่วงสงครามโลกนะคะ ซึ่งมันเกิดขึ้นจาก กิจกรรมทางการทหารนั่นแหละนะคะ ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 1 ทีนี้ไอ้แผนสุ่มตัวอย่างนี้ก็จะใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกนะคะ แล้วของประเทศไทยก็นำมาใช้นะคะเหมือนกันนะคะ เป็นมอก. 456 เล่มที่ 1 นะคะ ปี 2554 นะคะมอก.เนี่ยย่อมาจากมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะคะ มันก็จะเป็นเอกสารซึ่งระบุตัวมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับตัวผลิตภัณฑ์เชิงอุตสาหกรรมหลาย ๆ อย่าง แล้วก็รวมความไปจนถึงเรื่องของวิธีการสุ่มตัวอย่างด้วยนะคะ ซึ่งมอก.เนี่ยจัดทำโดยหน่วยงานที่เรียกว่าสมอ.หรือสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะคะ ขึ้นอยู่กับกระทรวงอุตสาหกรรมของประเทศไทยเรานะคะ อันนี้ก็เป็นความเป็นมานิดหน่อยนะคะของเรื่องของแผนสุ่มตัวอย่างที่เราจะใช้กัน ทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะ ถ้าอาจารย์บอกว่าร้านอาหารแห่งหนึ่งสั่งซื้อส้มครั้งละ 20,000 ลูกนะคะ มีแผนชักตัวอย่างโดยกำหนดค่า AQL เท่ากับ 1 นะคะ ตรวจสอบเวลาเราตรวจสอบเราตรวจสอบส้มด้วยสายตานะคะ คือดูว่าราขึ้นราไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ทางร้านกำหนดค่า AQL เท่ากับ 1 แล้วก็ใช้แผนชักตัวอย่างเชิงเดี่ยวแบบปกตินะคะ ที่ระดับตรวจสอบทั่วไปที่ 2 นะคะ มันหมายความว่ายังไงตัวอย่างนะคะ ทีนี้เวลาที่เราใช้แผนสุ่มตัวอย่างเนี่ย เราก็จะเลือกรหัสตัวอักษรก่อน แผนสุ่มตัวอย่างจะมี 2 ส่วน ส่วนที่ 1 คือให้เลือกรหัสตัวอักษร ซึ่งจะเป็นจำนวนที่เราจะสุ่มนะคะ โดยอาศัยจำนวนประชากรทั้งหมดของของที่มาส่ง นะคะ พอเราเลือกรหัสตัวอักษรเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าเราจะใช้ระดับตรวจสอบทั่วไปที่ 1 2 หรือ 3 นะคะ เสร็จแล้วก็มาดูเรื่องของการกำหนดค่า AQL ซึ่งจะเป็นแผ่นที่ 2 ของแผนสุ่มตัวอย่างละนะคะ แล้วก็ดูว่าเอ๊ะจำนวนที่เราจะยอมรับหรือจำนวนที่เราจะ reject นั้นมันเป็นยังไงนะคะ จากแผน ทีนี้มาดูส่วนที่ 1 ของแผนสุ่มตัวอย่าง ซึ่งเป็นรหัสตารางรหัสตัวอักษรนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นรหัสของรุ่น นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ระดับตรวจสอบ ซึ่งจะมี 2 ส่วน คือระดับตรวจสอบแบบพิเศษ กับระดับตรวจสอบแบบทั่วไปนะคะ ซึ่งในที่นี้อาจารย์ก็จะเน้นในเรื่องของระดับตรวจสอบทั่วไปนะคะ ไม่ได้มาดูเรื่องของระดับตรวจสอบพิเศษ ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเกณฑ์ในกรณีที่ท่านมีข้อตกลงกับซัพพลายเออร์นะคะ ว่าท่านอาจจะไว้ใจซัพพลายเออร์รายนี้มากขึ้นนะคะ ระดับตรวจสอบทั่วไปแบบพิเศษนี้ก็จะชักตัวอย่างน้อยลงนะคะ นี้ด้านทางด้านซ้ายสุดก็จะเป็นขนาดของรุ่น หรือว่าจำนวนของที่มาส่งท่านนะคะ ส่วนอีก ตัวอักษรที่อยู่ทางด้านขวามือนั้นจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งใช้ตัวอักษรตัวใหญ่ มาลองดูนะคะว่าถ้าส้ม 20,000 ลูกมันจะอยู่ที่ไหนนะคะ ขนาดของรุ่นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อยู่ระหว่าง 11,000 ถึง 35,000 นะคะ ทีนี้ถ้าเราใช้ระดับตรวจสอบทั่วไปที่ 2 นะคะ เราจะได้ตัวอักษรตัว M ใหญ่มา ซึ่งตัวอักษรตัว M ใหญ่นี้เราจะมาใช้ในแผ่นที่ 2 ของแผนสุ่ม นี่คือแผนชักตัวอย่างเชิงเดี่ยวแบบปกติ ท่านมาดูทางด้านซ้ายสุดนะคะ ก็จะเป็น sample size code letter นะคะ เอาตัว M ของท่านมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้ตัว M มา ท่านก็จะได้จำนวนที่ท่านจะต้องสุ่ม 20,000 ลูกที่มาส่งท่านสุ่ม 315 ลูกนะคะ ทีนี้พอท่านได้ตรงนี้เสร็จปั๊บ ท่านก็ต้องมาดูเรื่องของ AQL AQL มันคือ ของเสียที่ยอมรับได้ใช่ไหม นะคะ เมื่อมันเท่ากับ 1 นะคะ ท่านก็มาดูที่หัวตารางนะคะ เท่ากับ 1 ท่านก็มองต่ำลงมานะคะ ข้างล่าง ท่านก็จะเจอเลข 7 กับเลข 8 นะคะ ในแถวเดียวกันกับค่า M กับ 315 ที่ท่านวางไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ท่านเห็นเลข 7 กับเลข 8 หมายความว่ายังไง ท่านก็ดูนะคะ ตรงนี้มันคือ AC นะคะ ซึ่งย่อมาจากคำว่า accept นะคะ อีกด้านหนึ่งมันเป็น RE ซึ่งย่อมาจากคำว่า reject มันหมายความว่า 315 ลูกของส้มที่ท่านสุ่มตัวอย่างมานั้น ถ้าท่านพบของเสียนะคะ ต่ำกว่า 7 ลูกหรือ 7 ลูกลงไป นะคะ ไม่เกิน 7 ลูกนั่นแหละ ท่านจะยอมรับทั้งหลอตของ 20,000 ลูกนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเจอของเสียหรือส้มมีราขึ้นนะคะ ตั้งแต่ 8 ลูกขึ้นไป ท่านจะ reject ทั้งหลอตนะคะ อันนี้คือความหมายของการใช้ตารางอันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อาจารย์มีงานกลุ่มที่ให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆก็ทำส่งอาจารย์ ในเรื่องของเวลาที่ท่านคุยตกลงกับซัพพลายเออร์นะคะ ในการที่ท่านจะยอมรับหลอตท่านจะยอมรับได้ที่เท่าไหร่ และท่านจะสุ่มตัวอย่างจากซัพพลายเออร์มากน้อยแค่ไหน จะเข้มงวดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการใช้แผนการสุ่มตัวอย่างนะคะ ทีนี้แผนการสุ่มตัวอย่างอื่นๆก็มีค่ะ ท่านก็อาจจะไปเจอนะคะ อันนี้เป็นแผนสุ่มตัวอย่างในแบบอื่นนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ตารางสุ่มตัวอย่างแบบ standard หรือมาตรฐานเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะกำหนดเองได้นะคะ เวลาที่ท่านคุยกับซัพพลายเออร์นะ ถ้าหากว่าท่านไม่ต้องการที่จะใช้ตาราง standard ท่านต้องการคุยกับซัพพลายเออร์เป็นอย่างอื่น ท่านก็สามารถที่จะคุยได้นะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าการตกลงกันระหว่างท่านกับผู้ขายนะคะ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายนี้สามารถที่จะทำธุรกิจร่วมกันได้อย่าง อันนี้อาจารย์ก็จะสรุปในเรื่องของข้อดีข้อเสียของการสุ่มตัวอย่างเพื่อการยอมรับไว้ที่ตรงนี้นะคะ คือข้อดีมันประหยัดอยู่แล้วละมันไม่ต้องตรวจสอบ 100%นะคะ แล้วก็ถ้าหากเป็นการตรวจสอบแบบไทม์ไลน์มันก็จะเหมาะมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ลดปริมาณการตรวจก็ลดความผิดพลาดในการตรวจได้ด้วย แต่มีข้อจำกัดคือว่าเวลาที่ท่านสุ่มท่านต้องระวังนะคะ ในเรื่องของความผิดพลาดแบบอัลฟาเบต้าที่อาจเกิดขึ้น แล้วก็เวลาที่ท่านใช้การสุ่มนั้นเนื่องจากว่ามันมีข้อมูลน้อยนะคะ เอาตัวอย่างมาไม่เยอะก็ได้ข้อมูลนิดเดียวนะคะในนี้เวลาสุ่มก็ต้องระวังในเรื่องของการวางแผนที่ดีนะคะ อาจารย์ก็จะจบในเรื่องของ Acceptance Sampling สำหรับบทที่ 4 ไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ